โย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Hammer Buckle กาชาปองไอเทมของ มาสค์ไรเดอร์กีท ที่กดมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ โดยราคาหมุนละห้าร้อยเยน
ลูกนี้เราก็กดมาจากตู้รุ่นที่สองตู้รุ่นที่สองมีอะไรบ้าง
มี มีนี่ฮะมีลูกตุ้ม
ลูกตุ้ม
แล้วก็มีกรงเล็บ
กรงเล็บ
แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นเออ
เซเบอร์เข็มขัดเซเบอร์เข็มขัดวิซาร์ด
เซเบอร์ แล้วก็เข็มเข็มขัดจี
แล้วก็ขัด
โอ แล้วก็เข็มขัด จี โอ ฟุงฟิงนะ
อ่าก็หมายความว่ารุ่นตู้รุ่นที่สองนี่จะมีหกลายตู้รุ่นแรกมีห้าลายอ่ะดูจากทรงแล้วสีแบบนี้เราก็น่าจะเป็น
ใช่ ลูกตุ้มแน่นอน
ลูกตุ้มแน่นอนโอเค
มาแกะดูของจริงกันเลยครับว่าลูกตุ้มเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนดูของมาดูโบชัวก่อนนะ ตามธรรมเนียมของเรานี่คือโบชัวหน้าตาแบบนี้ครับ
เอ้ย บ้านเรายังไม่เคยมีนะลูกตุ้มใช่ป่ะ
ไม่มีนะครับ ที่เรามีเสริมก็แค่ hammer อันเดียว
ใช่ แจ๋วอยู่นะนี่เป็นลูกตุ้มสีส้มแบบนี้ครับ
ใช่ฮะ
กดไงตัว
ตัวนี่เราบอก นี่หรอ อ่ะ นี่ไง ตรงนี้
อ่ะ
ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อ๋อนี่กดอันนี้อ่ะอีข้างหลังลูกตุ้มเบอร์อะไร
อ่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์เบอร์ลูกตุ้มอันนี้บันไดไชน่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัว V กาชาปองอ่ะลูกตุ้มภาษาอังกฤษมันชื่ออะไรรู้ป่ะอย่างเงี้ย chain arrey นะฮะ
หรอ
แต่ว่าเดี๋ยวเราฟังเสียงจริงๆแล้วกันพ่อจะ โอ้
ลอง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  เกือบเกือบแล้ว
เสียงจริงๆมันต้องเป็นอันนี้ครับ chain arrey นี่แหละ อ่า ก็จบไปแล้วกับ การลองเล่นเอฟเฟกต์ของ
เออ
อ่า buckle chain arrey รุ่นกาชาปองนะครับ
ใช่ ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้กับพวกเรา RiderAuto TV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย